ผมมาเล่นกับคืนล้างบาปนะครับผม คืนล้างบาปครั้งที่หนึ่งเพราะว่าผมเคยเล่นแล้วแต่ว่าครั้งนี้ผมยังไม่ได้อัดทีมมาอัดกันก่อน ไปผมนั่งกับพวก โอ้โห พวกเกเรนั่งไม่นั่งเลย ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว เด็กเด็กไม่อยู่ เด็กเด็กไม่เอา ไม่เอาอ่ะ โอ้โห ตาย มากันเลย คืนล้างบาปมันจะมีกี่คืนก็ไม่รู้นะครับผมลืมนะ มันจะมีกี่คืนก็ไม่รู้ผมผ่านไปแค่สองสามคืนผมก็ตุยแล้ว ไป ผมเลือกเป็นเด็กขนมเลนะครับผม ว่าเราจะได้กินเลฟรีๆ ไป โอ้โห เห็นตูดควาย โอ้ยลำบากจะบอล้างบาปกันดีกว่า วันนี้เราจะมาล้างบาป ล้างบาป ค่ำคืนล้างบาป ล้างบาป ไปล้างบาปกันทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยว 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 อ๋อ นึกว่าแมวเข้า เข้าคืนล้างบาป ไม่รู้ว่ามีกี่คืน แต่ผมจองไว้ก่อน เฮ้ย อุ๊ย เงินได้ 10 บาทไปซื้อของดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้ซื้ออีก อุ๊ย ของโคลา โคลา ไม่รู้ว่าบ้านนี้บ้านใคร น่าจะเป็นบ้านของคนอื่น ได้เรามาปล้น เออ ระวังคน ระวังคน ระวังคนทำไม ก็มีคน นี่ไงคน คนกระโดดแล้วเต้นกันเลยนะครับผม ดู ดู เอา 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 กระโดดไปถึงไหน เอา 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 กระโดดอยู่นั่นแหละ อ่ะ กระโดดได้ตามใจ ตามสบาย อุ๊ย อะไร วางเลยสักอย่างใส่ อุ้ย มีขายเลด้วย ยังใช้ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ มันเขียนบอกไว้ด้วยนะครับ มาดูกัน 10 บาท ซื้ออะไรไม่ได้สักอย่าง ได้ถ้าเราปล้นล่ะ เฮ้ย อันนี้คือการปล้นส่งเงินให้หมดถ้าไม่อยากตาย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ ถนนตกแต่ง โอ้ย เงินแค่ 10 บาท ซื้ออะไรได้ ตืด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  ตืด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  ไม่ได้ว่าดีมีอะไรเลยมีแต่ของตกแต่งงู ให้ดู โอเคมาแล้ว มาดูกันว่าเราจะสามารถเจอ อุ้ย1 นาทีจะมีข่าวแล้วนะครับ ลูกเล็กผมเจอของมันให้แรงน้อย ตัวหนึ่ง อุ้ยอยาก ข้างในมีอะไรอ่ะ อยากเบื่อกายอยากเบื่อ หัวเข้าไปไม่ได้ เอ๊ะ น่าเบื่อเสียอะไรนิดหน่อย โอเคมาแล้ว แล้วนี่รูอะไร นี่ รูอะไร ไปทดสอบพิซซ่า พิซซ่า พวกเราจะได้อิ่มหนำสำราญ ลาน ได้อิ่มหนำสำราญแน่เลยพวกเรางำงำ เพื่อนได้อิ่มหนำสำราญกันแน่เลย มาตรงศูนย์อาหาร มีอะไรบ้างนั่นคือศูนย์อาหารที่นี่ โอ้ยอะไรนี่ ใครไม่จ่ายค่าไฟนี่ ไฟดับหมดแล้ว แต่ผมคิดว่าผมปิดพัดลมก่อนดีกว่า เพื่อไม่ได้ยิน อะไร มาดูกันอุ้ยน่ากลัวเลยห้องเด็กดีเด็กๆเป็น มาดูกัน นี่ นั่งดูอย่างสบายเฉยๆแต่ผมไม่ชอบดูข่าว skip skip เรียบร้อย เฮ้ย เอ้าจุดจุดจุด ฮัลโหลซีเรียอาซาบู ไปนอนดีกว่า ขอให้มีอะไรมานอนคือ น่ากลัว เด็กๆกลัว แต่ นอนกลน เราต้องนอนกลน เดี๋ยวนะห้องนี้มีผู้ใหญ่เลยเหรอ ตายแล้ว มีแต่เด็ก เด็กๆเป็นหมา เด็กๆเป็นหมาชิวาวา ถ้าเรียกเด็กๆแล้ว เด็กๆก็จะไม่มาหา ถ้าเรียกเด็กๆแบบนี้ เมียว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  เมียวเมียวเมียว ไม่มีอาวุธ แล้วมาบุกห้องเด็กได้ไง นิสัยไม่ดี เด็กๆเป็นหมา เด็กๆ เฮ้ยเกือบตายไปแล้วเมื่อคืน เฮ้ยกระจกแตก เดี๋ยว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 รถใคร นั่นมันรถใคร เฮ้ยรถใคร ไปต่อไม้กันเลยทุกคน อ่ะ ต่อตอกตอกตอก ตอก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  มาตอกตอกตอกกระตอดตอกตอกตอก พี่ตอกไม่ได้แล้วตอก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  มาเพื่อนไปช่วยเดี๋ยวฉันไปทำตรงนั้นเอง ตอกไม่ได้ จักตอกตอกอะ ตอกตอกตรงนี้ไม่ได้อะตอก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  ตะปูไม่พอนะไง ไหวไปจำน้องตรงนู้นเลย อย่าบอกนะว่านี่มันกระจกคนละบานกันนะ ไม่ได้ เด็กๆโมโห โอ้ย เด็กๆขอเบือกหน่อยนะคะ เบือกดูกันไม่ได้เด็กๆทำไม่ได้อะ เด็กๆเป็นหมา เด็กๆเป็นหมาชิวาวา เฮ้ยนึกว่าผี จะไม่ทำอะไร มันขยับได้ เดินเหยียบอยู่เอ้ย ดูนี่ดูเป็นตัวอย่างเจ้ายีราฟ เดี๋ยวผมไปลงช็อตนะครับผม เดี๋ยวรอสัก50 นาทีเดี๋ยวผมก็ไปลง โอ๊ย ไม่กดไม่ได้ ไม่รู้5 ถึง 10 นาทีแต่ผมบอกเดี๋ยวก็รู้ไง อุ้ยนี่มันบาสเกตบอลหรือว่าตบหัวคน เกมตบหัวคนปั้งเรียบร้อยหัวคนตาย ไป ไปเลยพวกเรา อย่าไอ้โบง ช่วงนี้ปิดเทอมก็เปิด ก็ลงยาวๆ ถ้าเปิดเทอมก็จะลงแค่เสาร์ อาทิตย์หรือว่าตอนเย็นนะครับผม เสาร์อาทิตย์หรือสักอย่าง หรือว่าถ้าผมไม่ลงเสาร์อาทิตย์ผมก็ลงตอนเย็น ไม่หันมาหา มาหานะ ดาลิจ้า บักเกล เดี๋ยวโอเครถฉายไฟ รถฉายไฟ ฮัตัว เขาบอกว่า is this as non อย่างไรน่ากลัว เด็กๆเป็นหมา เด็กๆเป็นหมาชิวาวา ถ้าเรียกเด็กแล้วเด็กจะมาหา ถ้าเรียกเด็กแบบ กุ้งกิ่ง กุ้งกิ่งเด็กๆจะมาหาทันทีเลยเดี๋ยว ชัดเจนพวกล้างบาป อีก500 กิโลเมตรก็ไปถึงร้านค้าทำไมปล้นทำไมต้องมาปล้นบ้านเรา เอ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว What is this? S no way. You แตก ไม่ว่าขอจบคลิปไว้เพียงถ้า โอ้ยอะไรอีกนี่ ไม่เอาตายแล้ว ตอนนั้นเราเลิกเป็นเด็กกันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้มาลองดูกันบ้าง รอบนี้ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราจะรอดหรือเปล่าหรือว่าจะตุยเหมือนเดิม
คนผมได้ยินเสียงจิ้งหรีดแถวบ้านผม เออ
เฮ้ย ดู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  ไป หาแล้ว12/0 0/12 เอ้ย ไงถึงบ้านแล้ว ขับรถไปนี่มันรถอะไรก็ไม่รู้โรบอกเอโรบอกสัตว์ซีเวล โน รถจะมากี่คันกันแน่นี่รถ คุณจะมากี่คันห้าคันก็พอแล้ว โอ้โหรอบนี้ ไม่มีเด็กสักคน ไม่มีเด็กๆสักคนเดียว โอ้ยอย่าขวาง อย่าขวางได้ไหม ไป เดินเล่นในบ้านกันเลย เดี๋ยวตรงนี้มีหรือเปล่า ชัดเจนเนอะอย่าแย่ง อย่าแย่งของหนู อ๋อไม่ได้มี มีกันแล้ว นี่ ดูกัน คุกกี้คุกกี้คุกกี้คุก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  ไม่มี20 บาทไปซื้อของดีกว่า ไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งกูจะวิ่งไปนานๆวิ่งวิ่งวิ่งกูจะวิ่งเรื่อยๆวิ่งวิ่งวิ่งกูจะวิ่งไม่หยุดยั้ง ตุ้ง ไป มาดูกันร้านขายของจะมีอะไรขายบ้างผมจะได้ เอาของไปทำเค้ก เลย คุกกี้คุกกี้คุกกี้สิคุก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  คุกกี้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 คุกคุกกุลุกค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 ุกกุลุกคุกคุกคุกกี้คุกกี้ ไปกันเลยไปกัน ปีนรถหน่อยสักทีหนึ่ง มันเขี้ยวรถโอ๊ยโอ๊ยเอา ติด ตัวเราพิซซ่าไม่ได้เลยเพื่อน มันมีคุกกี้กี่ตัวคุกกี้ คุกกี้คุกกี้กี่กี่กี่คุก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 ลุกคุกคุก พวกเราจะรอดคืนนี้ได้เปล่าคืนล้างบาป มาดูกันว่าเราจะสามารถรอดจากคืนล้างบาปได้หรือเปล่า คุกกี้คุกกี้ไอ้ย่างนะฮะ ถ้าพิซซ่ามาห้ามแย่งเด็ดขาดพิซซ่า ห้ามแย่งโดยเด็ดขาดนะพวกแก มาดูกัน เหยียบหัวเล่นๆ หัวนิ่มๆ คุกกี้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 คุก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  คุกกี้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  คุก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 กี้คุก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 คุกโอ้โหคำหยาบยาวเลย คุกกี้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 คุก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 กี้คุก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  กันเลย CVD อยากรู้จริงๆว่ามันจะขับรถมายังไง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันว้ามานะ เหมือนเราต้องไปนอนกันแฮะ skip ทุกคน skip กันเร็วๆ ไม่อยากฟังข่าว
Be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Buildings are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill.
Stay inside. Protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
ไปเมื่อกี้ฟังข่าวกันจบแล้ว ไปนอนกันดีกว่า มาเอาลืมจองของ ลืมจองห้อง นอนห้องนี้ก็ได้ เอ้ย มันโด่งออกมาเลยอะ ไปใช่ ต่อยตีแล้วฟัดแทงกูเกยแล้วไปถ้ามันมาเมื่อไหร่โดนตีก่อน อ่ะ มาได้ไงฮะ นี่มันบ้านคนอื่นไม่ใช่บ้านเอง ตายตาย แต่ อุ้ยเงินของดี ของดีมันต้องมีประโยชน์ ของดีมีประโยชน์ลูกที มาดูกันว่าผมจะสามารถอยู่ได้ถึงกี่คืน ทำไมมันกระโดดไม่ได้อะอยากกระโดด อยากกระโดดลงไปฮะเธอ กระโดดลงไปเลย หนูอยากกระโดด อยากกระโดดลงไปจันเลย อยากกระโดด อยากกระโดด เพื่อนเขาไปกันหมดแล้ว เก๋ มา มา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  ปิดห้องเราให้สนิทมิดชิดเลยเพื่อน ห้องคนอื่นห้ามให้มิดชิด ไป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 เออเออเออ อย่างนี้เลย นี่ทุกคนดูแบบนี้เลยเป็นไง ไม้เต็มเต็ม ไม่มีทางที่มันจะแงะได้หรอก มา กินให้หมดเลย เพิ่มทับไปเรื่อยๆ ปิดทับปิดทับ ทับปิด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 ทับ โอ้โห อย่างกากเลยบ้านนี้ ต้องให้ทันต้องถึงมือของคนอื่น ใครมาปิดก็ไม่รู้ โอ้โห แทบจะตุยเย่แล้ว กินยำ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  ยำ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  โอ้โหหน้าต่างบานนี้เขาแค่นี้เหรอ โอ้โห เพื่อน ขนาดนี้เลย โอ้โห มา อุ้ย ได้อยู่นะใกล้จะกลายเป็นไม้เต็มๆเลย เอ้ย บู โอเคมาจอนนี่ดีกว่า คอฟิว คอฟิว คอฟิวเขาไม่ได้ทำอะไรเอามารอพิซซ่า พิซซ่าน่ะ พิซซ่าน่ะบาโลนี่ สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังก้า เรื่องดูมุมพิซซ่า โอ้โห นั่งเต็มเต็ม19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เร็วๆ โอ้ยไม่งอนเนี่ยงอนพิซซ่าเนี่ยงอน ไอ้พวกกี่อวด ไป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  นอนดีกว่าคาฟิวคาฟิว ต้น20พลังงาน ในชีวิตจริงก็ยังง่วง โอ้ย นอนดีกว่า โอ้ยหมอนอย่างนุ่มเลยหมอนนี่ ผ้าห่อสีฟ้าห้องสีน้ำเงิน บางทีมุมมันก็เปลี่ยนไปหน่อยนะครับ <sighs> นอนดีกว่า เฮ้ย คือจะทำเพื่อนเรา ตาย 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 แตก นูบไม่ช่วยอะไรเลยนะนูบอ่ะ นูบนี่ นิสัยไม่ดี นูบไม่เก็บไม่ช่วยเพื่อนเลย โอ้ยทำไมห้องเป็นอย่างนี้ โอ้ ปิดทำไมไม่ปิดให้มันดีๆรถพลิกคว่ำก็เหมือนเดิม กรีนสีเขียวมาอีกแล้ว นอนดีกว่า ห้องเปิดดูแปลกๆ ดูแปลกๆเหมือนจะมีแกลเลอรี่โผล่มา ชัดเจนแกลเลอรี่ต้องมาแน่นอน ชัดเลย อันนี้แกลเลอรี่มาแน่ ประตูแบบนี้แกลเลอรี่แน่ อย่ามานะแกลเลอรี่ ดูแปลกๆ เฮ้ยห้องสีม่วง เฮ้ย ไม่เคยเห็นแบบนี้ ชัดเจนเสียงฝีเท้านี้แกลเลอรี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ลงได้แล้ว เฮ้ยเพื่อนเร็วๆ เร็วมาหลบแกลเลอรี่เร็ว ตาย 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 ลูก ลูก ตายแล้ว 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 อุ้ย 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 เห็น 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 อุ้ย เดี๋ยว เอา ตัวแย่ เอา ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ